สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ เมื่อวานนี้บ่ได้เจอกันจักคลิปค่ะ <laughs> มื้อนี้เลยมาเจอแล้วค่ะ10พ่วงเที่ยงแล้วค่ะ ใกล้จะเที่ยงแล้วค่ะ ใกล้จะเที่ยงเที่ยงแล้ว มีฝันเดียวค่ะ มีฝันเดียว มีฝันเดียวนะคะบอกไปแล้วค่ะ ยังบ่ฝันอีกเลยค่ะ แต่ว่าเลขอันสายระยองสายหนึ่งนะมาอีกแล้วมาแล้วค่ะ มาแล้วแต่ยัง ป้ายังบ่ได้นี่ค่ะ อันนี้บอกสู่ฟัง อันนี้มาคุยกันซื่อๆค่ะ มาคุยกันเล่นๆเฉยๆค่ะ คิดถึงค่ะ คิดถึง FC ค่ะ ทำงานคือเก่าค่ะ เก็บงานส่ง เถ้าแก่ค่ะ เก็บงานส่งเถ้าแก่ ช่วงนี้ก็ มายุ่งกับผ้าคือเก่าค่ะ หาเลี้ยงใส่เจ้าของ เฮ็ดอยู่ฮ่มนี่ล่ะค่ะ ออกไปนะนั่นก็แดดโพดร้อน ว่าสิหนาวบ่หนาวค่ะ ว่าสิหนาวเมื่อวานนี่เป็นทรงสิฝนสิตก ฝนตกค่ะ แต่ว่าหันบ่ตกแรง ตกพอ หน่อยๆนี่ล่ะ ว่ามันสิตกแรงๆพอได้ไงเนี่ยค่ะ ปอกแป๊กปอกแป๊กว่าทรงเป็นตาหนาว แต่ว่ามื้อนี้ร้อนอีกแล้วค่ะ ร้อนบ่เป็นตาออกข้างนอกค่ะ แดดอิหยังคือแดด ร้อนคักๆจั่งซี้แท้ร้อน แสบๆ ร้อนเทิงร้อนเทิง อากาศเปลี่ยนแปลงดู๋ๆนี่ รักษาสุขภาพเด้อค่ะ FC รักษาสุขภาพเจ้าของเด้อ มันเป็น ได้ ทุกเวลาค่ะ บ่ได้ไปเจอ พวกจักเที่ย ไม่ได้เจอพวก นานแล้ว มาคุยกันนี่ล่ะเรา อยู่ แต่บ่ไปไสแล้วจนนั้นคนอยู่ในบ้านนั่นเขาเจ้าอั่นตายก็ยังบ่รู้ค่ะได้อั่นเอ้าเขาเจ้าลงเฟซเอ้า <laughs> ได้โทรกลับไปถามค่ะ <laughs> บ่ได้เข้าไปในบ้านค่ะ อยู่ทุ่งบ่ได้เข้าไปในบ้านก็เลยได้โทรถามหมู่อยู่ในบ้านพู้นค่ะ โอ้ย <coughs> มัวแต่เฮ็ดงาน ยามมื้อแลงก็ไปส่งเขาเจ้า บาดนี้สิเว้นมื้อไปส่งดอก เมื่อย เมื่อยขี่รถค่ะ เว้นมื้อไปส่งเอาก็ได้ดอก ทางบ้านค่ะ FC ฝนตกบ่ค่ะ ฝนตกบ่ บ้านป้ากุลตกอยู่เมื่อวานนี่ พ่อมาตกห้ำดอกบักม่วงนี่ล่ะค่ะ เจ้าม่วนอยู่ทางใดก็ไปบ่ได้ <laughs> มันคือสิหมดไวค่ะ คือสิแม่นหมดไวม่วนดอกระบุ เห็นเขาเจ้าไปฟังหมอลำ มื้อใดเบิ่งอาทิตย์ก่อนนั่นก็ประถมก็มา ประถมบันเทิงศิลป์ค่ะ แต่ก็บ่ไปเบิ่งค่ะ บ่ออกไปเลย สิคิดยาก สินั่นมันไปแล้วคือกลับคืนมาเป็นคือจั่งล้าๆนี่ เป็นคันจั่งคือจั่งเราบ่ทันได้เฮ็ดหยัง มันก็คือเป็นล้าๆ ก็เลยบ่อยากไปค่ะ แต่ขับรถไปส่งงานนี่ก็กลับมาก็เมื่อยค่ะ คือจั่งบ่ได้หนักปานใด <laughs> FC สิเว้าอยู่ความเก่าล่ะค่ะ ว่ามันเฒ่า <laughs> แม่ใหญ่นี่คือมาจ่มแต่ว่าเมื่อยแท้น้อว่าซั้น บ่รู้จักตัวเองว่าเจ้าของเฒ่าแล้วบุเนาะ ว่าซั้นว่า <laughs> รู้จักอยู่ค่ะ รู้จักอยู่ <laughs> มื้อวาน มื้อเช้านี่ขี่รถผ่าน อั่น วัด อั่น หลวงตาปริศนาค่ะ แวะซะน้อว่าไปเอางานค่ะ ไปเก็บงาน ไปเก็บงานนำช่างเย็บมาค่ะ มาเก็บ มารีดมาหยังส่งค่ะ ติดกระดุมส่ง มาค่ะ มายากเจ้าของอีกล่ะ อยากให้มันงามก็ต้องเฮ็ดเอาวะนี่ เฮ็ดงามๆให้โลดก็พอ ช่างก็ได้ เลขอันสายระยองนะ ก็มีหาหางคือเก่าค่ะ มื้อแลง คลิปหน้าค่อยสิลงให้เบิ่งค่ะคลิปนี้อัน นี้บ่ทันค่ะ สายระยองค่ะ จักสิไปถ่ายอีหยังจังสิมีแนวลงให้ FC เบิ่ง ถ่ายเจ้าของเฮ็ดงานนี่แหละ ถ่ายเจ้าของทำงานนี่ล่ะจักหน่อยก็สิถ่าย ยกผ้ายกหยังให้เบิ่งเนี่ยค่ะ ใครอยากซื้อก็ซื้อ ไปจนตัวมากบ่ายผ้าแล้วก็ต้องไปนำผ้าตัวบัดนี้ ใครอยากสั่งตัดก็สั่งเด้อค่ะเด้อสิลงให้เบิ่งบาดนี้ ถ้าได้ผ้างามๆมาก็สิยกให้เบิ่งว่าจะ ผู้ใดอยากตัดทรงนี้ทรงนั้นบ่นะ ค่ะ คนเฮามันต้องคู่กันนะความงาม ความสวยความงามคู่กันไปเลยค่ะ บางคนก็ว่า บ่ได้อันนี้นำหวยเท่าใดดอกป้าว่าซั่นมันต้องออกมาคุยกันว่าซั่น <laughs> บ่มีหวยก็คุยเบิ่งคือเก่าล่ะป้าว่าซั่นโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ มั่วคลิปใดบ่มีหวยก็เบิ่งคือเก่าล่ะป้าว่าซั่นเขาเจ้าว่า โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่ง ค่ะ มาคุยกันนี่ล่ะ โอ้ย ใส่แต่ น้ำลายเจ้าของ <laughs> เคยโต <laughs> เอ้าคือบ่เว้าหยังกันว่าซั้น <laughs> จะว่าซี้ จะว่าซั้น <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> คิดหาความสิเว้าอยู่ค่ะ FC คิดหาความสิเว้ากันอยู่ <laughs> บ่ได้โทรหาอาจารย์ไข่เพิ่นฝันดีไปคันฝันดีสิไปถ่าย อยู่ใกล้ๆนี่ บ่ได้โทรหา มันมีตัวเน้นตัวใดได้บ่ แต่คนมีโชคแล้วเฝ้า อาจารย์ไข่อยู่หั้น คือจั่งบ่เห็นลง ในกลุ่มค่ะ คันลงในกลุ่มก็สิ ได้ดึงมาลงให้ FC เบิ่งค่ะ จักว่าไปจั่งใดมาจั่งใดยากนำเฮ็ดเรือนผู้นั้นก็ได้เทิงยากนำควายนำงัวนำควายค่ะ เพิ่นเลี้ยงควายออกลูกใหม่อีกไปบุนี่ ว่าสิออกใส่ปีใหม่ทันออกไปบุ คนมีโชคก็ได้เพิ่นแต่เก่าเพิ่นหมานแต่ลูกสาวเดะค่ะ แต่เก่าปีกายนี่มีแต่ลูกสาวค่ะเพิ่นได้แต่ลูกสาว เพิ่นได้หมานแต่ลูกสาวคนมีโชค อ้อมแอ้มน่ะมีแต่ผู้ลูกชาย ของเพิ่นมีลูกสาว ออกยามใดมีแต่ลูกสาวคลอดยามใดมีแต่ลูกสาว เพิ่นได้แม่พันธุ์อย่างสวยงามค่ะ โอ้ ร้อนอ้าวค่ะ เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนค่ะ <laughs> บ่มีแนวสิคุยค่ะ <laughs> โทรคุยกับป้าออบ่ให้ FC ฟังนี่ คุยกันกับป้าออ ป้าออก็ไปอยู่ในเมืองนำลูกสาวพู้นค่ะ ลูกสาวเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในเมืองพู้นทั้งลูกหลานอยู่พู้นหมดเพิ่นมาอยู่พี้เพิ่นก็มาผู้เดียวมากับลูกก็เป็นห่วงก็มารับกันคือเก่า มารับกันเข้าเมือ บ่อยากให้แม่อยู่ผู้เดียว เพิ่นก็ บ่ได้ยากได้หยังดอกป้าออก็ได้เพิ่นสบายอยู่ อยู่นำลูกนำเต้าก็ดีแล้วล่ะลูกเต้าก็บ่มีครอบครัว มีแต่ลูกเต้าลูกหลานค่ะลูกหลานเพิ่นค่ะ ค่ะชี้นี้แค่นี้ก่อนค่ะค่ะ ก็คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะค่ะสวัสดีค่ะ